อย่างปฏิรูปตำรวจอย่างปฏิรูปการศึกษาอย่าง ก็ล้มเหลวเพราะฉะนั้นการปฏิรูปเนี่ยมันเหมือนกับสักแต่ว่าเป็นภาพมันเหมือนกับการจะใช้คำว่าเล่นละคร สิ่งที่เป็นภาพจำเนี่ยและผมคิดว่าเป็นภารกิจใหญ่ที่เขาให้มีสว250โดยการแต่งตั้งของคสช.นั้นคือ การปฏิรูปประเทศ
ครับ
คุณจะเห็นได้ในคำถามพ่วงเพื่อการปฏิรูปประเทศเป็นไปอย่างต่อเนื่อง จึงให้มีสวนี่มีสิทธิ์โหวตนายกรัฐมนตรี
ครับ
ใน5 ปีนี้ ภารกิจหัวใจใหญ่เลยปฏิรูปประเทศ
ครับ
ในสายตาผมในความเห็นของผมที่สวมีหน้าที่ ติดตามเร่งรัดเสนอแนะในการปฏิรูปประเทศ ผมว่า แต่ผมจะใช้คำว่าล้มเหลวก็แรงไป
ไม่สำเร็จ ครับ
ผมว่าไม่ได้อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน
ครับ
ที่ทั้งที่มีอำนาจเต็มก็ดีและในอำนาจกึ่งกึ่งประชาธิปไตยก็ดี ผมว่า
ไม่เกิดการปฏิรูป
มันปฏิรูปแต่มันเล็กๆน้อยๆปฏิรูปชนิดที่เปลี่ยนความรู้สึกเกิดแรงกระแทกทางสังคมอย่างปฏิรูปตำรวจอย่างเนี้ย
ครับ
อย่างปฏิรูปการศึกษาอย่างเนี้ยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องหลักแล้วรัฐธรรมนูญเขียนแบบย้ำเน้นเลยนะ
ครับ
ก็ล้มเหลวไปไม่ถึงไหน
ครับ
มันได้แต่รูปๆคลำๆ
อาจารย์อยากวิเคราะห์ต่อไหมว่าเพราะอะไรมันถึงไม่เกิดการปฏิรูปที่เป็นรูปธรรมสักเรื่องทั้งที่ณช่วงเวลานั้นมีทั้งฝ่ายบริหารที่มีอำนาจเต็มมีสวที่คอยสนับสนุนทุกคนฝากความหวังไว้จนในท้ายที่สุดรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างกัน
ผมว่าฝ่าย ผมว่าเราติดระบบคือระบบราชการ แม้แต่คนที่เป็นผู้นำรวมทั้งฝ่ายบริหารทั้งหมดเนี่ย ติดอยู่กับกลไกของราชการ เวลาที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็ไม่ได้ใช้อำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั้นเข้าไปเปลี่ยนแปลงหรือมีอำนาจแบบกึ่งกึ่ง ซึ่งเหนือมีอำนาจกึ่งกึ่งซึ่งใครก็ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีเพราะมีสวอยู่250เนี่ย
ครับ
ผมว่าเขาทำงานแบบระบบราชการกันเกินไป ไม่สามารถที่จะใช้กลไกหรืออำนาจที่ตัวเองมีทั้งเบ็ดเสร็จและแบบกึ่งกึ่ง เข้าไปทะลุทะลวงและกล้าแก้ปัญหานั้น
ครับ
ไปไปมามามันก็ติดด้วยระบบติดด้วยวิธีการและ ก็ไม่ได้มีความเอาจริงเอาจังเพราะฉะนั้นการปฏิรูปเนี่ยผมมีความรู้สึกลึกๆเลยนะ
ครับ
มันเหมือนกับสักแต่ว่าเป็นภาพหนึ่ง แต่ ไม่ได้ทำกันจริงๆจังๆตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมจึงรู้สึกว่า
ครับ
เรื่องนี้ แม้แต่สวนี่ท่านทุ่มเทโอ้ยพยายามทำกันทุกกรรมาธิการเรื่องการปฏิรูป ไปไม่ถึงไหนครับสวทุกคนรู้สึกได้
ผิดหวัง
มันเหมือนกับการแม่ผมจะใช้คำว่าเล่นละคร ก็แรงไปนะ
มันก็เหมือนอาจารย์ใช้แล้วล่ะครับ <laughs> ฮะงั้นขออนุญาตถามอย่างตรงไปตรงมาเลยอาจารย์ใช้คำว่าปฏิรูปไม่สำเร็จสักเรื่อง
เหรอ ไม่เขาก็มีบ้างแต่ผมว่ามันที่มันแรงและมันกระแทกมันเปลี่ยนแปลง
ที่มันใหญ่และชัด มันไม่มี
คือมันหลากหลายจนไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยมันใช่ปฏิรูปหรือเปล่าความจริงปฏิรูปเนี่ยมันควรจะมีเรื่องใหญ่ๆสัก
งั้นขออนุญาต
4-5 เรื่องเช่นปฏิรูปการเมืองให้มันเปลี่ยนจริงๆ2ปฏิรูปเรื่องการทุจริตโกงกินคอร์รัปชันให้มันเปลี่ยนปฏิรูปตำรวจให้มันใช่ปฏิรูปการศึกษาให้มันเห็น
ที่พูดมาไม่มีเลยนะ
มัน ธรรมดาธรรมดามันเปลี่ยนบางส่วนเล็กๆน้อยๆนะ
ครับ ฮะ